Street Meet วันนี้จะพามาดูประวัติของ gotway nikola ว่ามีความเป็นมายังไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง บอกเลยว่าเยอะ ฝากเชียร์กันนิดนึงครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราจะได้ไปต่อ ก่อนจะเล่าถึงเรื่องประวัติของ Nikola เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปหารุ่นรุ่นหนึ่งก่อนครับของ gotway นั่นคือ Tesla ตอนยุคนั้นน่ะที่ Tesla ออกมาและนิยมมากๆเลยนะครับ คนใช้ส่วนใหญ่ที่เป็น user เขาก็จะวิจารณ์กันว่าสมรรถนะดีแต่สีสันอาจจะน้อยไปหน่อย ทาง gotway เขาก็เลยแบบเหมือนคิดทำให้มีสีสันขึ้น สมรรถนะยังดีเหมือนเดิม และในที่สุดตอนช่วงปลายปี สองพันสิบแปด ครับ gotway ได้ออก Nikola มาตัวแรกครับ ตอนนั้นเป็นที่ฮือฮามากเลยครับ เพราะว่าเขาใช้แบตขนาดความจุ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอามาใช้ในล้อเดียวเป็นตัวแรกของโลกเลยครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ล้อเดียวทุกตัวเนี่ยใช้แบตลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ทั้งนั้นเลยครับ นี่ถือว่าเป็นตัวแรกของโลกครับ ที่ใช้แบต สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ระหว่าง สอง ปีที่เขากำเนิดมาเนี่ยครับ ผมขอแบ่งเป็น สี่ generation หลักๆ gen แรกของ gotway nikola เนี่ยออกมาตอนปลายปี สองพันสิบแปด ครับ ตอนนั้นโฉมแรกที่ออกมาเนี่ยเป็นสีขาวนะ มอเตอร์ สองพัน วัตต์กำลังจ่ายไฟอยู่ที่ แปดสิบสี่ โวลต์ครับ ตอนนั้นถือว่าเป็นที่ฮือฮานะ เพราะว่า body สีขาว แต่ว่าในไทยหรือเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ค่อยฮิตสีขาวกัน มาถึง gen ที่ สอง กันบ้างครับในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า เนี่ย gotway nikola เขาออกมาอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัว หนึ่งร้อย โวลต์ กำลังจ่ายไฟของเขาก็จะดีขึ้น แรง torque ดีขึ้น แถมยังออกมาเป็นสีดำแบบนี้เลย โฉมนี้เลย และก็มาถึง gen ที่ สาม ครับ gen นี้เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นความใส่ใจของ gotway แล้วกัน ลูกค้าชอบชอบแสงสีชอบลำโพง โอเคแล้ว ก็เลยมีการพัฒนาเมนบอร์ด นิดๆหน่อยๆทำให้สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นครับ gen สอง กับ gen สาม ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี้ยมันแยกจากภายนอกไม่ออกเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย พัฒนาแต่ตัวเมนบอร์ดด้านใน มาถึง gen ที่ สี่ กันบ้างครับ รอบนี้นะครับ gotway เขาพัฒนาตัวเมนบอร์ดครับ ซึ่งถ้ามองจากภายนอกก็อาจจะมองไม่ชัดอีกแหละ แต่รอบนี้ครับมีจุดสังเกตภายนอกอีกจุดหนึ่งครับเขาเปลี่ยนหน้ายางใน gen ที่ สี่ ครับ ซึ่งนี่ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเป็นหน้ายางของ gen เก่านะครับ หนึ่งถึงสาม เป็นยางอย่างนี้หมดเลย
นี่ครับนี่คือหน้ายางตัวเก่าปี สองพันสิบเก้า ของ Nikola นะครับ และนี่คือหน้ายางใหม่ที่ สองพันยี่สิบ เขาเปลี่ยนมาให้ครับ ปัญหาของตัวเก่าเนี่ยคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเส้นตรงกลางของหน้ายางรุ่นเก่าเนี่ยทำให้เวลาขี่ แบบไม่ต้องเร็วมากอะช่วงกลางๆเนี่ยมีอาการดิ้นแล้วครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ทางผู้ผลิตเขาใส่ใจเนี่ยคือความใส่ใจของ gotway นะ มีอะไรไม่ถูกใจ user เนี่ย เปลี่ยนแปลงทันทีทุกๆ สี่ห้า เดือนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว นี่เขาเปลี่ยนหน้ายางใหม่ครับ กลมขึ้น ดิกขึ้น ส่วนขนาดยางเขาก็ยังเป็นขนาดเดิมนะครับ ตัวเลขเขาจะเขียนว่า สิบหกคูณสาม ทั้งสองตัวเลยนะ แต่ว่าในสเปคอ่ะเขาเขียนไว้ว่าล้อของ Nikola คือล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช้วิธีการใดในการวัดตัวล้อนะ แต่ว่าเขาเขียนว่า สิบหกคูณสาม แต่เรียกว่าล้อ สิบเจ็ด นะ อืม เข้าใจตรงกันนะ
Nikola ตอนนี้ที่หาซื้อได้มีแค่ Gen สี่ แล้วก็แบ่งเป็น สาม รุ่นย่อยครับ ไปดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง ตัว Nikola เนี่ยจะมาพร้อมกับมอเตอร์ สองพัน วัตต์ แปดสิบสี่ โวลต์ครับ ส่วน nikola plus เนี่ยจะมากับมอเตอร์ สองพัน วัตต์ หนึ่งร้อย โวลต์ ตัว Nikola นะครับจะมีแบตให้เลือกคือความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์อาว และ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์อาว ทั้งสองตัวนี้จะเป็นแบตขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ เพื่อให้ได้ราคาที่จับต้องได้ครับ Nikola Plus มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์อาว แบตเตอรี่คือ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้สมรรถนะตามที่เขาพัฒนามา แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ Nikola Plus Nikola ตัวปกตินะครับ จะทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Nikola Plus ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Nikola ตัวเริ่มต้นแบตน้อย ระยะทางสูงสุดทำได้ เก้าสิบ กิโลเมตรครับ ตัวแบต สองพันหนึ่งร้อย วัตต์อาว สองร้อย กิโลเมตร เยอะเลยนะ ไม่รู้จะขี่ไปไหนเนี่ย Nikola Plus ครับ ระยะทางไกลสุดได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร น้ำหนักของ Nikola ตัวเบาสุดเลยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ตัว Nikola แปดสิบสี่ วี แบตเยอะ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม Nikola Plus น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยรับน้ำหนักคนขี่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมครับ สำหรับล้อเดียวไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ คือ Max Speed ที่เขาให้มารวมถึงระยะทางสูงสุดในการขับขี่ของเขาเนี่ย อาจจะไม่ได้ตรงตามสเปคเสมอไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวคนขี่สไตล์การขับขี่ของแต่ละคนด้วยครับ ถ้าเกิดเห็นสเปคแล้วเนี่ยก็ดูไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงแล้วกันนะครับ ตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็นวงกลมแบบกลมดิกเลยนะ จะไม่มีช่วงตัดตรงล้ออะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมีลายขีดอย่างนี้รอบๆเลย หก ขีดทั้งสองด้าน ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar หมดเลย ด้านใต้ก็มีลาย Kevlar ครับ ยาวมาเป็นวงกลมเลย ให้ความแบบรู้สึกแข็งแรง แผงด้านหน้าของเขาปุ่มแรกเลยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องกดค้าง แต่ถ้าเกิดกดแบบสั้นๆนะ จะเป็นการเปิดปิดไฟครับ ถ้ากดอีกทีนึงเป็นไฟกระพริบ กดอีกทีปิดไฟ นอกจากปิดไฟแล้วยังเปลี่ยนโหมดไฟด้านข้างได้ด้วยครับ ตัว Nikola เนี่ยจะเป็นที่ชาร์จจะมีรูเดียว ถ้าจะ fast charge อะไรก็ต้องหาตัว fast charge ที่เป็นตัวเครื่องเดียวอะ fast charge นะครับ ส่วนรูข้างล่างรูชาร์จก็จะเป็นรูจ่ายไฟออกชาร์จไฟอุปกรณ์อื่นๆได้ ลงมาเป็นไฟครับ ไฟเนี่ยลักษณะเดียวกับ เอ็ม ซี เอ็ม ห้า Tesla บล็อกเดียวกันหมดเลยครับ มาดูด้านหลังบ้างครับ จะเป็นตัวอักษรโลโก้ gotway นะครับ ไม่ใช่ไฟเบรกด้วย ต่อให้คุณเบรกขยับเบรกยังไงก็ ไม่ไม่วูบวาบ มาดูช่องที่เราจะต้องยกเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีปุ่มเหมือน เอ็ม ซี เอ็ม ห้า อีกแล้ว ต้องกดเพื่อให้เครื่องตัด อ่าแล้วทีนี้จะยกไปไหนก็ยกได้เลย ตัวบาร์ลากตัวนี้นะครับ จะเป็นแมกนีเซียมอลลอยครับ แล้วตรงที่เราจับเนี่ยจะมีแผ่นยางหุ้มให้ ค่อนข้างเป็นวัสดุที่ดีครับ สัมผัสรู้สึกดีอยู่ตัวยางหุ้ม จะมีระบบสปริงนะครับ นี่กดลงมานิดนึงเนี่ย ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ดันลงสุดเนี่ย เขาก็จะเด้งกลับ แต่ถ้าดันลงมาเกินครึ่งเนี่ย เขาก็จะเด้งหุบลงไป ตอนผมขึ้นเนินขึ้นฟุตบาท มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมั่นใจนิดนึงอ่ะ ถ้าถ้าเกิดมันเด้งแรงเกินมาครึ่งนึงเนี่ย มันมาตีไข่ผมเลยนะ เขาทำมาให้ตั้งจอดได้ครับ เป็นตัวเหมือนคอยค้ำกับพื้น ไม่ให้ตัว body โดนพื้น มีทั้งสองฝั่งเลย จะมีระบบ magnetic paddle ด้วยนะครับ เป็นแม่เหล็กปิดเข้าไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยว่าแป้นจะเด้งออกมา ส่งแรงปิดนิดหน่อยมันก็ ดูดกลับไป ส่วนเรื่องความสูงของตัวแป้นนะครับ Nikola ตัวนี้แป้นถึงพื้นเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรครับ เป็นความสูงที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าสูงเกิน สิบห้าเซนติเมตรเนี่ยถือว่าสูงครับ ปลอดภัยใช้งานสบาย
อย่างแรกเลยมาลอง speed ของเขาก่อนนะใส่สนับศอกมาเรียบร้อยเตรียมพร้อมล้มเลยครับ เพื่อเพื่อนๆเลยนะ เขาได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบอะอย่างน้อยผมขอแตะ ห้าสิบ หน่อยนะ เอ้ย เกิน สี่สิบห้า มาแล้วครับ สี่สิบหก ตอนนี้ล้อสั่นดุกดิกดุกดิกเลยผมค่อนข้างกลัวนิดนึงนะ พื้นถนนไม่ค่อยเรียบครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ตัวหน้ายางเก่าตัวปี สองพันสิบเก้า ของ Nikola นะครับ ขับช้าๆสัก สามสิบอืมก็มีอาการแบบว่าสั่นๆ หน้ายางสั่นๆแล้วนะ บางทีก็กลัวเหมือนกันนะครับ ตอนที่ไปลองกับตัว Nikola สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย ขับนิ่มกว่านี้เยอะเลยนะครับ หน้ายางเขาจะกลมดิกแบบขับง่ายกว่านี้ครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ถึง หกสิบสักทีก็เลย ยังไม่มี
เสียงเตือนใดๆเกิดขึ้นจาก Nikola ตัวนี้เลยครับ มาลองบนถนนอีกเส้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเรียบกว่าไหมนะเอาละครับห้าสิบ ห้าสิบอย่างไว แต่ความเร็วก็ไปได้เรื่อยๆครับต้องประคองสตินิดนึงเร่งเยอะๆแล้วมีอาการสั่นซ้ายสั่นขวาเพราะว่าถนนมีช่วงข้อต่อของถนนแล้วมันกรึบกรึบกรึบประสบการณ์สำคัญที่สุดเลยเรื่องนี้ผมว่า ฝึกเยอะๆครับถ้าเกิดคุณจะเล่น Nikola ตัวเก่า สองพันสิบเก้า นะที่มีหน้ายางเก่านะดิ้นง่ายมากเลยฝนตกหนักมากแล้วผมขอพอก่อนนะวันนี้ไม่ได้ทดสอบอะไรแบบเห็นผลชัดเจนเลยวันนี้แต่เอาให้ดูนะครับว่าความเร็วเขาแตะห้าสิบเนี่ยสบายๆไม่มีร้องเลยห้าสิบ ห้าสิบห้าเนี่ยฉิวฉิวไปละเปียกชิบหายส่วนที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของตัว Nikola Gotway กันนะครับคืออยู่ในช่วงกลางวันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะเขาเป็นจอเล็กๆอยู่ด้านในบอกตัวเลข voltage หรือแรงดันไฟฟ้าณขนาดนั้นครับอย่างตัวนี้เป็นสเปค แปดสิบสี่ โวลต์ครับช่วงแบตเต็มจะสวิงอยู่แถวๆ แปดสิบสี่ โวลต์ตามสเปคเขานะถ้าเกิดตัวนี้แบตเตอรี่เหลือน้อยแล้ว voltage แรงดันไฟฟ้าของเขาจะลดลงมาคือถ้าเกิดถึงสัก หกสิบ ต้นๆเนี่ยหกสิบสามเนี่ยอันนี้ต้องคอยระวังแล้วครับต้องคอยเช็คแล้วว่าจะขับไปอีกไกลไหมต้องขึ้นทางชันเยอะไหมต้องคำนวณดีๆแล้วครับถ้าเกิดแรงดันไฟฟ้าเหลือน้อยนะจริงๆแล้วเป็นความต้องการของลูกค้าจากทางต่างประเทศนะครับเราจะดูเป็นเม็ดๆบอกแบตเตอรี่มากกว่าแต่พอเป็นฝรั่งแล้วเขาต้องการความละเอียดนี่ทาง Gotway เขาเลยจัดให้
They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress overcome, what for?
ตัว Nikola เนี่ยจะมีลำโพงอยู่หนึ่งดอกนะครับแต่เป็นการดีไซน์ลำโพงหนึ่งดอกเนี่ยออกมาได้เสียงที่ดูแน่นแล้วก็เหมือนมีลำโพงสองดอกเลยครับคือเขาจะใช้การวางลำโพงเนี่ยให้หัวดอกหันเข้าไปหาตัวซุ้มล้อครับและให้ซุ้มล้อเนี่ยเหมือนเป็นกล่องเบสครับ เน้นความบันเทิงมากกว่าเอาไว้ฟังเองตอนขับช้าๆต่อให้เปิดดังสุดแล้วรถที่ขับอยู่มอไซค์จะได้ยินโอ้จังหวะนั้นได้ยินยากครับ
มาดูเรื่องแอปพลิเคชันของ gotway กันบ้างดีกว่าครับ นี่เราเช็คก่อนเลยว่ามันเชื่อมต่อแล้วความเร็วขึ้นเวลาล้อหมุน กดเข้าไปเปลี่ยนภาษาใน Setting เลือกเป็นภาษาอังกฤษ ขนาดเลือกแล้วก็ยังไม่เป็นภาษาอังกฤษเจอบ่อยแล้วปัญหานี้ผมเลยใช้วิธี นี่ผมเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีก่อนรอบนึง แล้วผมค่อยกลับมาเป็นภาษาอังกฤษ โอเคครับ รอบนี้ได้แล้ว <laughs> Gotway เนี่ยต้องทำใจหน่อยนะครับ แอปพลิเคชันเขาจะค่อนข้างไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่ตั้งค่าได้แน่นอน แล้วก็จะมาดูปุ่มด้านซ้ายล่างนะครับ เป็นปุ่มแตรครับ ปุ่มด้านขวาถัดจากลำโพงนะครับ เป็นปุ่มเปิดไฟ ปิดไฟ เปลี่ยนเป็นไฟกระพริบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องทำหน้าแอปก็ได้นะทำที่ปุ่มที่ผมบอกไปอะปุ่มเปิดเครื่องอะทำได้เหมือนกัน รูปเฟืองด้านขวาบนนะครับ กดเข้าไปเป็นหน้า setting สิ่งสำคัญเลยก็คือ alarm setting ก็คือการเตือนครับ เตือนตอนความเร็วต้นๆไหม หรืออยากจะให้เตือนตอนความเร็วช่วงปลาย แต่อันนี้ผมตั้งเป็นปิดไว้หมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มีเสียงเตือน อยากให้แค่มี tilt back เท่านั้น นี่มาดู tilt back กันต่อเลย ตัวนี้สเปคเขา เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม ผมให้ หกสิบ แล้วกัน นี่ ความสวยงามมาปรับกันที่ตรงนี้เลย led setting มีทั้งหมดตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า ครับ อันนี้แบบที่ ศูนย์ อันนี้แบบที่ หนึ่ง แบบที่ สอง แบบที่ สาม แบบที่ สี่ แบบที่ ห้า แบบที่ หก ทำไมแบบที่ หก มันดูมืดๆวะ แบบที่ เจ็ด ครับ เห็นนิ่งๆ นี่ไม่ได้นิ่งนะ พอดีล้อมันไม่หมุน แบบที่ แปด ติดๆอ๋อแบบที่ เก้า แบบที่ เก้า อืม ก็ก็เนี่ยก็สีสันนะครับ ถ้าซื้อมาใหม่ๆเนี่ยก็ควร calibrate ครั้งแรกสักหน่อยนะ หรือว่าใช้เป็นนานๆแล้วก็ calibrate สักทีหนึ่งก็ได้ อันสุดท้ายครับ ก็เป็นการรวมระยะทางทั้งหมดนะครับ ว่าเราขับมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ single mileage ก็คือระยะทางในครั้งนั้นนะครับ เราขับไปเท่าไหร่แล้ว ส่วนของด้านบนเนี่ยลืมพูดเลย อันนี้คือจะเป็นเรื่องของความแข็งของแป้นครับ ถ้าคุณปรับแบบนิ่มแบบ soft แป้นก็จะยุบยวบหน่อย กดง่าย ไปง่าย คือจะไม่ค่อยเมื่อยเท้าครับสำหรับคนฝึกใหม่ก็ลองเป็นแบบ soft ก็ได้นะ แล้วค่อยๆ พอเริ่มแข็งแรงแล้วก็ค่อยๆ ปรับเป็น medium แล้วก็ไป strong ก็ได้ครับ เพราะ strong เนี่ยจะขับมันหน่อย มันจะมันจะแข็งนิดนึง แต่ว่าคุณจะรู้สึกได้ถึงความสปอร์ตครับ แรงต้านตรงเท้ามันจะเยอะดี หมดแล้วครับหน้าแอปเข้ามาเพื่อ setting อย่างเดียวคือ ถ้าไม่จำเป็นก็แทบไม่อยากเข้าเลยครับ
โอเค สรุปปิดท้ายนะครับสำหรับตัว Nikola เนี่ยแรงต้นเนี่ยออกตัวแบบกลางๆ สามารถส่งแรงกลางไปหาแรงปลายได้อย่างรวดเร็ว top speed บอกเลยว่าให้มาเยอะมาก ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ต้องกราบขออภัยด้วยถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไป ฝากคอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้ ถ้ามีอะไรอยากจะติติง และถ้าเกิดมีอะไรชื่นชมก็ ชื่นชมมาได้ครับ น้อมรับทุกคำชื่นชมและคำติชมเลยนะครับ รุ่นไหนจะเป็นรุ่นต่อไป รอติดตามเลยครับ รับรองว่า ทีเด็ดครับ รุ่นต่อไปของ gotway